หลังจากที่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ทรงมีพระราชดำรัสต่อบรรดาผู้แทนรัฐในเครือจักรภพในการประชุมประมุขฝ่ายบริหารรัฐเครือจักรภพในวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมา ที่พระราชวังบักกิงแฮมว่า พระองค์จะทรงมีพระราชประสงค์ให้เจ้าฟ้าชายชาลส์ทรงสืบทอดตำแหน่งประมุขแห่งเครือจักรภพคนต่อไป ทั้งนี้ตำแหน่งประมุขแห่งเครือจักรภพ ไม่ใช่ตำแหน่งที่สืบทอดทางสายเลือดโดยอัตโนมัติแล้ว แต่ในปัจจุบันต้องผ่านการเลือกจากบรรดาผู้นำของรัฐในเครือจักรภพทั้ง 53 รัฐ ซึ่งจะรับสืบทอดตำแหน่งประมุขแห่งเครือจักรภพคนต่อไป ต่อจากสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 เมื่อเสด็จสวรรคตแล้ว วันนี้เราจึงได้ทำการรวบรวมข้อเท็จจริง 7 ประการที่คุณอาจจะยังไม่ทราบเกี่ยวกับกลุ่มประเทศในเครือจักรภพ ข้อแรก เป็นกลุ่มประเทศที่มีประชากรเกือบ1 ใน 3 ของประชากรโลก ประชากรราว 2,400 ล้านคนจากประชากรทั้งโลก 7,400 ล้านคน เป็นผู้ที่อาศัยอยู่ในรัฐเครือจักรภพ ซึ่งประกอบไปด้วย 53 ประเทศ และส่วนใหญ่เป็นผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 30 ปี อินเดียเป็นประเทศในเครือจักรภพที่มีประชากรมากที่สุด หรือราวครึ่งหนึ่งของประชากรทั้งหมดในกลุ่มประเทศนี้ อย่างไรก็ตามชาติสมาชิก 31 ประเทศ มีประชากรเพียงประเทศละ 1.5 ล้านคน หรือน้อยกว่านั้น ข้อ 2 สมาชิกบางประเทศไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิอังกฤษ โมซัมบิก และรวันดาเข้าร่วมเป็นสมาชิกเครือจักรภพในปี 1995 และในปี 2009 ตามลำดับ โดยที่ทั้งสองประเทศไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษ หรือมีความเกี่ยวข้องทางรัฐธรรมนูญ ที่ผ่านมาเครือจักรภพได้เคยสูญเสียชาติสมาชิกไป โดยนายโรเบิร์ต มูกาเบ อดีตประธานาธิบดีซิมบับเว ได้นำประเทศถอนตัวออกจากกลุ่มนี้เมื่อปี 2003 หลังจากซิมบับเวถูกระงับสมาชิกภาพในเครือจักรภพท่ามกลางข่าวไม่ชอบมาพากลในการเลือกตั้งของประเทศ ปากีสถานก็ถูกระงับชั่วคราวหลังจากทหารก่อการรัฐประหารในปี 1999 ก่อนที่จะถูกรับกลับเข้ากลุ่มอีกครั้งในอีก 4 ปีต่อมา ในขณะที่ประเทศแอฟริกาใต้ถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกในปี 1961 เพราะถูกสมาชิกเครือจักรภพวิจารณ์นโยบายการแบ่งแยกสีผิว ก่อนที่จะกลับเข้ามาเป็นสมาชิกอีกครั้งในปี 1994 ส่วนประเทศล่าสุดที่แยกตัวออกจากเครือจักรภพคือ ประเทศมัลดีฟส์ในปี 2016 ข้อ 3 มีชาติสมาชิกเพียง 16 ประเทศที่มีสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ทรงเป็นองค์ประมุข และมี 6 ประเทศที่มีราชวงศ์เป็นของตัวเอง และ 31 ประเทศที่ปกครองแบบสาธารณรัฐ ประมุขเครือจักรภพมีหน้าที่อะไร ปัจจุบันตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งเชิงสัญลักษณ์ และไม่มีการกำหนดวาระสูงสุดในการดำรงตำแหน่งไว้ ตำแหน่งนี้ถูกใช้เป็นศูนย์รวมที่ยึดเหนี่ยวชาติสมาชิกเครือจักรภพทั้ง 53 ประเทศไว้ด้วยกัน เพื่อให้แน่ใจว่าทุกฝ่ายจะร่วมมือกันทำตามหลักการสำคัญของกลุ่ม ซึ่งรวมถึงความเชื่อมโยงกันระหว่างชาติสมาชิกผ่านด้านการค้าและความร่วมมือระหว่างประเทศ รัฐในเครือจักรภพส่วนใหญ่ปกครองด้วยระบอบสาธารณรัฐและอีก 6 ประเทศได้แก่ เลโซโท สวาซิแลนด์ บรูไน มาเลเซีย ซามัว และตองกา มีกษัตริย์เป็นประมุขของตนเอง ข้อ 4 ประเทศในเครือจักรภพครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่มาก หากเอาอาณาเขตของชาติสมาชิกทั้งหมดรวมกัน ก็จะกินเนื้อที่ที่กว้างใหญ่ไพศาล โดยคิดเป็น1 ใน 4 ของผืนดินในโลกเลยทีเดียว ประเทศที่มีเนื้อที่กว้างใหญ่ที่สุดในกลุ่มก็คือประเทศแคนาดา ซึ่งเป็นประเทศขนาดใหญ่อันดับที่ 2 ของโลก ส่วนอินเดียและออสเตรเลียก็กว้างใหญ่ไม่แพ้กัน แต่ก็ยังมีอีกหลายประเทศในเครือจักรภพที่มีขนาดเล็ก เช่น นาอูรู ตูวาลู และวานูอาตู ในมหาสมุทรแปซิฟิก ตลอดจนโดมินิกา รวมทั้งแอนติกาและบาร์บูดาในทะเลแคริบเบียน ข้อ 5 เคยเปลี่ยนชื่อมาแล้ว เครือจักรภพในปัจจุบันก่อตั้งขึ้นในปี 1949 หลังจากได้มีการตัดคำว่า British ออกไป จากเดิมที่เคยใช้ชื่อว่าเครือจักรภพอังกฤษ ในปัจจุบันเหลือเพียงคำว่าเครือจักรภพ รวมทั้งยกเลิกการให้คำสัตย์ปฏิญาณว่าจะจงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์ของอังกฤษออกจากระเบียบของข้อบังคับของกลุ่ม จนถึงบัดนี้เครือจักรภพมีประมุขเพียงสองพระองค์ก็คือ สมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ 6 และสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักร ถึงแม้ว่าตำแหน่งนี้จะไม่ได้สืบทอดทางสายเลือดโดยอัตโนมัติ แต่ก็คาดหมายอย่างกว้างขวางว่าองค์รัชทายาทของราชวงศ์อังกฤษก็คือเจ้าชายแห่งเวลส์ จะทรงสืบทอดตำแหน่งนี้เมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์ ชาติสมาชิกผู้ก่อตั้งเครือจักรภพประกอบไปด้วย ออสเตรเลีย แคนาดา อินเดีย นิวซีแลนด์ ปากีสถาน แอฟริกาใต้ ศรีลังกา และสหราชอาณาจักร ซึ่งตั้งกลุ่มที่มีการติดต่อเชื่อมโยงกันอย่างเสรีของประเทศที่เป็นเอกราช ชาติสมาชิกไม่มีข้อผูกพันทางกฎหมายใดๆระหว่างกัน มีเพียงกฎบัตรเครือจักรภพ 16 ข้อที่ชาติสมาชิกได้ลงนามไว้ในปี 2012 ว่าจะยึดหลักปฏิบัติตาม อาทิ หลักประชาธิปไตย ความเสมอภาคระหว่างเพศ การพัฒนาที่ยั่งยืน รวมทั้งสันติภาพ และความมั่นคงระหว่างประเทศ ข้อ 6 สหราชอาณาจักรยังคงเป็นชาติสมาชิกเครือจักรภพที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สุด แต่อินเดียอาจได้ครองตำแหน่งนี้อย่างรวดเร็วภายในปีนี้ ตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ GDP ของชาติสมาชิกทั้ง 53 ประเทศรวมกัน อยู่ที่ 10 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเกือบมีขนาดใหญ่เท่าจีน ซึ่งมีตัวเลข GDP อยู่ที่ 11 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และยังห่างไกลจากสหรัฐอเมริกาที่มี GDP ที่ 19 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ข้อ 7 เครือจักรภพไม่ได้มีแค่กลุ่มเดียว นอกจากเครือจักรภพแล้ว ยังมีการรวมกันในลักษณะคล้ายกันเช่น องค์การระหว่างประเทศของประเทศที่ใช้ภาษาฝรั่งเศส และกลุ่มเครือรัฐเอกราช ซึ่งก่อตั้งขึ้นโดยประเทศที่เคยตกเป็นส่วนหนึ่งของอดีตสหภาพโซเวียตเมื่อปี 1991